ในคอกก็มีม้านะมึงไม่ใช่ในคอกก็มีม้าที่ว่าในคอกก็มีหญ้ามึงก็ไม่กิน นี่ทุกคน ทิวทัศน์แบบป่ายางนะคะ ไป ขนาดมันถูกตอนแล้วนะเนี่ย มันหายคึกไปเยอะแล้วนะไอ้โว้เนี่ย <laughs> ถ้ามึงไม่ถูกตอนนี่กูไม่อยากจะแบบเดาเลยว่ามึงจะคึกขนาดไหน ไปไอ้โว้ เดี๋ยวได้ถ้ามีที่นะแบบไม่ได้ตอนละแล้วมันมีแบบฟาร์มแบบใหญ่ๆนะให้มันอยู่คอกใหญ่ๆอ่ะ เราไม่มีที่ ไปแล้วโว้แล้วตามมาลูกทุกคนตอนเย็น เดินออกกำลังกายค่ะเป็นปกติมาดู ที่ที่จะสร้างบ้านเอ้ยใจเย็นนะเว้ย ใจเย็นนะเว้ยค่อยๆไปนะเว้ย <laughs> แหมมึงนี่ใจร้อน ไปแล้วค่ะ คุณพ่อนะคะ วิถี slow life ชนบทค่ะชนบทวิถีชนบทเดี๋ยวมึงโดนดีดเดี๋ยวมึงโดนดีดมึงจะไปเห่านะ ไอโว้มันเอาเรื่องนะคะ ไปแล้วค่ะนี่ มาดูที่ดูทางนะคะทุกคนมาดูที่ดูทาง เดี๋ยวฉันจะให้ดูนะคะ อาณาจักรแพรรี่ บ้านสวนบ้านสวนเรียกว่าบ้านสวนดีกว่าโอ้โหโว้ไปนู่นละ โอ้ยโว้ไปนู่นละ <laughs> พ่อดิฉันเท่ากับ กวนอูนะคะ ขี่ม้าช่ำ เออพ่อขี่ม้าลูกเดิน พ่อขี่ม้าค่ะแต่ลูกเดินนะคะคืออะไรก่อน องครักษ์พิทักษ์แพรรี่ เบื่อหมามันชอบเห่ากัน โอ้ยทุกคนดูเดี๋ยวให้ฉันจะให้ดูนะคะ บ้านสวนบ้านสวนอย่าเห่ากันโอ้ เบื่อไม่อยากมาอย่างเงี้ยแหละหมามันเห่า ไป ไปไป ไปไป โอ้แดดแรงอ่ะ นี่ทุกคน พามาเดินนะคะ บ้านสวนบ้านสวน เดี๋ยวก็ตอนนี้ตอนนี้แปลนบ้านเสร็จแล้วนะคะกำลังจะเขากำลังจะเสนอราคา นะคะกำลังเสนอราคานู่นนี่นั่นทำแบบมาให้เซ็น ก็จะตกลงนะคะแล้วก็ วันที่ วันที่แปด เดือนมีนาก็จะยกเสาแล้วนะจ๊ะทุกคน ก็นี้ปรับที่ปรับทางและพรุ่งนี้จะถมดินอีกนะคะให้มันให้มันชนขอบอันนี้ จะถมดินให้มันชนกับขอบคาน ขอบคานรั้วนะคะแบบลงแบบรั้วก็มาแล้ว นะคะแต่ว่าเขาจะ มาติดให้ เขาจะมาติดให้ตอน ปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะให้เสร็จทันก่อนที่ดิฉันจะ ดิฉันจะยกบ้านนะคะพาทุกคนมาดูกันนะคะ ไม่ได้พามาดูนานนี่ ทุกคนในตอตอดิฉันถ่ายคลิปไปด้วยนะคะทุกคน ดิฉันถ่ายคลิปไปด้วยขออนุญาตถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง เอาไปให้แบบ เอฟ ซี ในบ้านฟ้าเขาได้ดูกันบ้าง ไม่ได้ลงนานละล่าสุดเพิ่งลงแบบแฟนบ้านไปคนก็แบบ มาแบบแสดงความยินดีกันใหญ่ นะคะนี่เดี๋ยวจะเกลี่ยดินตรงนี้แล้วเนี่ยดินตรงนี้ ต้องเกลี่ยออกนะคะ แล้วก็จะปลูกตอนนี้ตอนนี้ชีวิตตอนนี้ไม่ทำอะไรเลยนะคะถ่าย TikTok มาก็ดู สวนดูไม้ล้อมฉ่ำ ว่าจะเอาต้นนู้นต้นนี้มาปลูก นะคะต้นพูนซาบแล้วก็ต้นอะไร นะที่มันมีดอกสวยๆดูซิจำชื่อไม่ได้วันนี้ วันนี้ดูไว้อะทุกคนที่เขาปลูกกันดอกมันสวยมากใบมันล่มมากเลยอะ จำชื่อมันไม่ได้ดูซิเนี่ยติดอยู่ที่ปาก นึกชื่อไม่ออกละแต่แคปไว้หมดละ ตอนนี้ดูชนิดไม้ล้อมและที่รากมันไม่แบบรากมันไม่แรง ไม่ทำลายโครงสร้างนะคะเน้นเน้นไม้ใบกับไม้ดอกที่มันแบบ ใบฉ่ำๆดอกฉ่ำๆก็จะเอามาปลูก อันนี้สองโซนนะคะทุกคน สองโซนอันนี้เป็นโซนโซนหลังบ้านโซนหลังโซนหลังบ้านก็จะเป็นบ่อน้ำเอาไว้เลี้ยงปลา ไม่ใช่สระน้ำนะครับเป็นบ่อน้ำไว้เลี้ยงปลา อันนู้นที่เดินมาก็คือเดินมาจากข้างหน้าตรงนู้นนะคะทุกคนก็จะเห็นกัน ตรงนู้นนะคะก็เดินเข้ามาก็จะเป็น เป็นแบบนี้เลย นะคะมีสองมุมมีทางลงด้วยมีทางลงด้วย มีทางลงด้วย วิวดีนะคะ เออหน้าบ้านจะเป็นเขา หน้าบ้านจะเป็นเขาโอ้ยังไม่เสร็จง่ายหรอกพี่สตางค์อีกนานน่ะ อีกนานค่ะอีกปีกว่าตีไปเลย นะ ปีหน้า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 กลางกลางปีแหละถึงจะได้ จะเสร็จหรือเปล่าเสร็จไม่เสร็จอยู่ที่งบประมาณอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ได้อยู่ที่อะไรเลยอยู่ที่งบประมาณนี่ก็จะมีบันไดลงนะคะ ทำบันไดลงลงไปลงไปข้างล่างได้ นี่มีบันไดลงนะคะทุกคนค่ะนี่อิ เชืบบันไดก็ บันไดก็สูงเอาเรื่อง <laughs> บันไดก็สูงเอาเรื่องเอาราวอยู่นะ นี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแบบแนวอันนี้การดินสไลด์เพราะว่า มันเป็นที่สองสองโซน โซนหน้าโซนหลังนะคะตรงไหนที่เราถมสูงไม่ได้เราก็ทำแบบนี้ นี่ เอ๊ะต้นอะไรอ่ะทุกคนช่วยดิฉันนึกหน่อยสิที่เขาปลูกกันน่ะ ดิฉันนึกต้นไม้ไม่ออกแต่วันนี้ดิฉันไถมาดิฉันเก็บ เก็บตัวต้นไปแล้ว ดอกมันสวยมากเลยอ่ะดูซิติดอยู่ที่ปาก ชื่อดอกอะไรวะเดี๋ยว ใบสวย มีดอกด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะทุกคนลองพิมพ์มาสิอ่ะที่มันเป็นไม้ล้อมที่เขานิยมปลูกที่บ้านกันเพื่อเพื่อเพื่อเดาถูกสีม่วงม่วง ไม่ใช่อัญชันต้นเป็นไม้ล้อมเป็นไม้ล้อมมีดอกด้วยพุ่มสวย ดูสิน่ะไม่ใช่ต้นโมกค่ะ ไม่ใช่ต้นโมกเออแก้วเจ้าจอมเออดูสิน่ะ <laughs> ดูที่ติแก้วเจ้าจอมค่ะมีมีแก้วเจ้าจอมแล้วก็ต้นพูนซับ ต้นต้นตะบกตะแบกอะไรที่มันขึ้นตามนาฟอร์มมันสวยๆดูไว้หมดแล้วค่ะเดี๋ยวจะเอามาปลูก ตอนนี้จะเป็นบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำบ่อน้ำนี่บ่อน้ำมีปลาด้วยนะไม่ได้เลี้ยงเลย ไม่ได้เลี้ยงนะคะบ่อนี้ไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยแต่น้ำใสมากนี่ขนาดเขาดูดเอาไปใช้แล้วนะเนี่ยขนาดเขาดูดแบบ คนงานเขาดูดเอาน้ำไปใช้ ตอนที่เขาแบบฉาบกำแพงอะ สีน้ำสวยมากสีน้ำธรรมชาติ ฉ่ำ แก้วเจ้าจอมกับต้นล่ำซำใช่ต้นล่ำซำด้วยใช่ใช่ใช่ทุกคนใช่ ขอบคุณ เอฟ ซี ในใน TikTok นะคะที่บอก นี่ก็จะเป็นแบบนี้ feel มันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่โอ้ยสั่นนิดนึง ใช่ใช่ แก้วเจ้าจอมกับล่ำซำใช่แล้วก็ต้นจิกน้ำอ่ะที่ดูดูอ่ะที่เขานิยมปลูกกันน่ะทุกคนแนะนำได้นะเดี๋ยวจะเอาต้นไม้มาลง มั่งมีใช่ปะ เออที่เขานิยมปลูกกันนะคะ แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย อันนี้จะเป็นโซนหลังบ้านนะคะทุกคนก็จะล้อมกำแพงหมดเลย จะล้อมกำแพงหมดเลยอันนี้งานกำแพงจะเสร็จแล้วเหลือติดรั้วกับทาสีก็จบละ ซึ่งจะต้องเสร็จก่อนที่ดิฉันยก อันนี้นะคะยกยกเสาบ้าน เดือนมีนาในสัญญานี้ต้องเสร็จ นะจะจะเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วแต่ช่าง นะ ก็จะเป็นแบบนี้ไปดิฉันชอบวิวตรงนู้นนะ ดิฉันชอบภูเขาต้นไม้ดิฉันจะปลูกต้นไม้ช่ำๆอ่ะก็ถ่ายมาให้ดูกันนะคะทุกคนค่ะ อัปดงอัปเดตว่า เออนะคะบ้านสวนดิฉันก็ บ้านสวนหลังเล็กๆของดิฉันก็ กำลังแบบ กำลังจะสำเร็จละ กันเกาเออทุกคนเดี๋ยวแนะนำต้นไม้ได้นะดิฉันไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้มั่งมีล่ำซำจิกน้ำกันเกาพูนซับเออโอเคปลูกปลูกทุกชนิดเลยเพราะว่าที่เราเยอะ <laughs> เดี๋ยวหาตังก่อน ปลูกต้นใหญ่กับต้นเล็กสลับกัน ปลูกต้นใหญ่กับต้นเล็กสลับกันแล้วก็จะปลูกไม้ผลบ้าง ชอบต้นไม้ค่ะทุกคนดิฉันชอบต้นไม้มาก แก้วเจ้าจอมาดีมากเพราะว่าใบมันฉ่ำมาดิฉันดูรีวิวใบมันแล้วมันแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ไงมันชอบแดดเราต้องเอาไม้ที่มันทนแดดได้ เฉพาะถมที่เหรอคะถมที่ประมาณสองล้านค่ะ ถมที่ประมาณสองล้านทำกำแพงสองล้านกว่าทำรั้วอีก ประมาณ ล้านกว่า นะคะก็ได้แค่นี้แหละ นะคะนี่สวย สวยฉ่ำสวยฉ่ำนะคะบรรยากาศดีนะคะตรงนี้ก็ไม่ได้ติดบ้านคนมาก ก็จะมีสวนยางแล้วก็สวนทุเรียน เป็นบ้านสวนจริงๆเพราะว่าติดสวน ข้างหนึ่งเป็นสวนยางนะคะแล้วก็ ข้างหนึ่งก็จะเป็นสวนทุเรียนก็เลยเรียกว่าบ้านสวนเพราะมันติดสวนจริงๆ เพราะว่ามันติดสวนค่ะ ใช่ที่เยอะปลูกต้นไม้เยอะๆถูกต้องถูกต้องมันต้องปลูกค่ะเพราะว่าตรงตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยแดด แดดลงแดดลงฉ่ำเลยตอนกลางวัน แดดลงฉ่ำค่ะไม่ปลูกต้นไม้อยู่ไม่ได้นะเนี่ย จะมาเอาแอร์อย่างเดียวไม่ได้นะคะเราอยู่ต่างจังหวัดเราต้องร่มรื่นจากธรรมชาติ แอร์อย่างเดียวก็จ่ายค่าไฟไม่ไหวนะคะนี่ให้ดูความ ขนาดยังไม่ได้ใส่รั้วเลยยังสวยเลยเสาฉาบหมดละ เสาเอยคานเอยก็ฉาบกันเรียบร้อยนะคะ ต้นโอลีฟปลูกได้แต่มันไม่ใช่ไม้ที่มันเป็นไม้ร่มไม้อะไรอะโอลีฟมันสำหรับปลูกเอาเก๋ๆ ปลูกเอาโชว์ความรวย ความไฮโซอะ แต่ถ้าจะปลูกต้นไม้เอาร่มปลูกต้นไม้เอาเงาเอาอะไรปลูกไม้บ้านเราดีกว่าไม้พื้นเมืองดีกว่า พวกต้นตะบกอะไรอย่างเงี้ย พวกว่าพวกอะไรแบบเนี้ยที่มันแบบ นู่นนี่นั่นดีกว่านะคะมันต้องปลูกมันก็ต้องดูด้วย อย่ากัดกันนะอย่ากัดกันนะนี่ทุกคนถ่ายมาให้ดูค่ะ ว่ามันบรรยากาศบ้านดิฉันดีมาก อยู่ไหนคะ แคนาเออใช่แคนาใช่แคนาต้องปลูกเหมือนกัน ใช่แคนา ใช่ใช่แคนา ใช่ต้นอย่างต้นไอเนี้ยต้นที่พูดเมื่อกี้อะต้นมะกอกโอลิฟอะ ปลูกค่ะปลูกตรงคาเฟ่ได้อยู่โชว์สวยๆเวลาให้คนเข้ามาถ่ายรูป แต่ว่าถ้าปลูกเอาร่มปลูกเอาอะไรไม่ปลูกหรอกค่ะมันไม่ได้อะไร ปลูกปลูกหน้าบ้านแบบ แบบเอาแบบเก๋ๆดูไฮโซอย่างเงี้ยเหรอได้อยู่แต่ว่า ปลูกแบบเอาร่มเอาอะไรมันไม่ได้ถ้าปลูกเอาร่มเอาอะไรปลูกอันนี้ดีกว่า ปลูกเอาร่มปลูกเอาอะไรเราปลูก เราปลูกไม้ไม้ไม้บ้านเราดีกว่า ทนแข็งแรง เนี่ยต้นหมากเม่าก็ต้องปลูกอันนี้ก็คือหมากเม่าเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็หมากเม่านะทุกคนนะเนี่ย เนี่ยเห็นปะเนี่ยเนี่ย ดิฉันยังเสียดายเลยมันไม่ได้อยู่ในที่เรา เนี่ยถ้าอยู่ในที่เราดิฉันจะขุดมันออกมาแล้วดิฉันจะปลูกใหม่ ย้ายที่มันสวยนะนี่เนี่ยมันผลัดใบไปแล้วเนี่ยเนี่ยต้นหมากเม่า อันนี้ค่ะสวยฟอร์มเขาสวย ตอนที่เขามีใบมีอะไรนะแล้วเขาได้ดูแลดีๆสวยนะ แต่นี่มันไม่ได้อยู่ในที่เรา ใช่เนี่ยเนี่ยต้นหมากเมา ต้นเนี่ยต้นหมากเมา อ๋อช็อกโกแลตได้รับแล้วค่ะพี่กล้วยขอบคุณมากวันนี้ลูกน้องเปิดกล่องนึกว่าใครส่งอะไรมาขอบพระคุณมากนะคะได้รับช็อกโกแลตแล้วก็ ดอกกุหลาบเรียบร้อยแล้วนะคะขอบพระคุณมากในความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะ ต้นสุพรรณิกา ปลูกยางนาสักต้น ให้สูงเป็น signature มองไกลๆเออเลิศเนาะยางนา เออยางนาน่าปลูกนะ ต้นยางนานะน่าปลูกนะ แต่ก็ต้องให้มั่นคงเหมือนกันนะปลูกต้นไม้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะปลูกไปเรื่อยเปื่อยแฉะนะเวลามัน ถ้าเวลาเพิ่งมาปลูกแล้วมันไม่มั่นคงอย่างเงี้ยโหล้มมา ใส่บ้านใส่อะไรเสียหายก็ต้องระวังให้ดีไปต้องต้องเอาจากร้านที่แบบ ต้องเอาจากร้านที่มันแบบ ที่เขาแบบอันนี้หน่อย แต่จะหกโมงแล้วแดดยังเปรี้ยงป้าง แดดเปรี้ยงป้างมากทุกคนบอกเลย ยางนาร่มเงาดียางนาก็เป็นก็เป็นอันนึงที่คิดไว้จะปลูกเหมือนกันค่ะ ยางนาแคนา เวลาปลูกเวลาปลูกปลูกต้นไม้นี่นะแล้วมันโตแล้วอะแล้วเราก็ทำบันไดทำบ้านทำบ้านต้นไม้ล้อมมันอย่างเงี้ยให้คนแบบ ให้เราแบบแบบเวลาไปนั่งได้ดิฉันไปที่อันเนี้ยที่ไปที่บุรีรัมย์ตอนนั้นอะแล้วก็ไปคาเฟ่จำไม่ได้แล้วคาเฟ่ชื่ออะไรวะ สวนคุณย่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะดิฉันชอบนะ ที่ดิฉันไปซื้อกาแฟกิน ตอนนั้นอะแล้วดิฉันก็ขึ้นไปเขาทำบันไดเขาทำทางขึ้นแล้วนั่งอยู่บนนั่งอยู่บนต้นไม้เลยเขาทำบ้านเขาทำบ้านต้นไม้อะ มีบันไดขึ้นไป สั่งกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็ไปนั่งกินโอ้โหมองเห็นถนนคนขับรถผ่านเห็นหมดเลยอากาศดีมากวิวดีมากแล้วก็ทุ่งนาตอนที่ไปก็ นาเขากำลังปลูกข้าวปลูกอะไรวิวดีมาก ชอบมาก อืม ต้นชมพู่พันทิพย์ เออเอออะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะอยู่ที่บุรีรัมย์อะ ยางนาโรยเชื้อเห็ดเออสวนคุณปู่ ใช่ใช่ไปสวนคุณปู่ก็ทำสวยนะเขาทำสวยนะเขามีทางลงทางเดินมีที่นั่งให้ มีที่ชมจุดชมวิวเดินขึ้นไปแบบนั้นนะดิฉันชอบ ดิฉันชอบ ต่อให้แบบเราไม่ต้องทำเชิงแบบให้ใครมาเที่ยวแล้วก็แบบเอาไว้ดูเองอะไรเงี้ยดิฉันว่ามันเลิศนะ ดิฉันว่ามันเลิศดีอะ เออ อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้พ่อเอาสั่งแล้วเดี๋ยวให้เอาดินมาลงเพิ่ม เอาดินมาลงข้างหน้าเพิ่มค่ะดินเวลาลงต้องให้มันชนคานแบบนี้มันถึงจะสวย ต้องให้ดินมันชนคานค่ะ ทุกคนดูดิมีต้นไม้อะนกมันก็ได้มาอาศัยเห็นไหม ทุกคนดูนะดิฉันชอบแบบนี้ ดิฉันเป็นคนอาจจะคิดอะไรไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะ เห็นนกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนี่เห็นนกไหมเห็นนกไหม ดิฉันชอบแบบนี้ ดิฉันชอบแบบนี้ เห็นนกเขาไหมเห็นนกเขาไหม ตัวใหญ่มาก นกเขาตัวใหญ่มาก นกเขาตัวใหญ่มาก นี่นมันเกาะอยู่มันเกาะอยู่ เกาะอยู่เห็นไหม เนี่ยดูแลสบายตา ทุกวันนี้มีแต่อะไรที่ดูแล้วเป็นมลพิษทางหูทางตาไปเต็มไปหมด นี่ดูนกเขาดีกว่าสบายใจนี่ดูนกเขาดูนกเขา นี่นกเขามันเกาะอยู่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนกเขา มันเกาะอยู่ ก็เห็นมีรังมันด้วยนะแต่รังมันตกไปแล้วไม่รู้ของนกอะไร ลมน่าจะพัดตกไปแล้ว หาคู่อยู่นกเขามันหาคู่อยู่ กุ๊กกรู กุ๊กกรู มันจะร้องสวนเราไหม กุ๊กกรู ถ้ามันร้องสวนนี่ฮาเลยนะ <laughs> อ้าวบินไปแล้ว <laughs> มันคือบอกว่าไม่ใช่นกเขาค่ะเสียงคน ไม่ใช่นกเขาเสียงคน เที่ยวไหนไม่ได้เที่ยวไหนค่ะ ไม่ได้เที่ยวไหนค่ะ อยู่บ้าน มันไม่ขันค่ะมันเป็นนกเขาที่ไม่ขันแล้ว มันไม่ขันมันเป็นนกเขาที่ไม่ขันค่ะ สวัสดีหนึ่งพัน โอ้เดี๋ยวโอนค่าปลาให้เขาก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวโอนค่าปลาให้เขาก่อนแล้วกัน แปดศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สวัสดีค่ะ รอดูแทบทุกวันเลยขอจอขอใจให้ด้วยนะ ดูดิหกโมงแล้วยังโหยังแบบ หกโมงแล้วยังแบบ ช่ำอ่ะ ขออนุญาตคุณแพรรี่นะคะ เออแดดยังฉ่ำอยู่เลยอะปกติหกโมงมันจะต้องมืดแล้วแต่แล้วมันเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วทุกคนมันเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว มันเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว เข้าเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว เสียงนกกระปูด แถวๆนี้จะมีนกกระปูดนกกาเหว่าค่ะแล้วก็มีเขาเปิด เขาเปิดเสียงนกอะไรนะอีนกที่มันเป็นนก ชืบ อือหือ นั่งปุ๊บขาวปั๊บอยากกลับบ้านเลยเออนกนางแอ่นนกนางแอ่น นกนางแอ่นค่ะเห็นไหมองครักษ์ มันก็เรียบร้อยนะมันนอนเฝ้าเลยนะ มันหมอบเฝ้าเลยนะหมาดีจังเลยดูดิมันนอนหมอบเฝ้าดิฉันเนี่ย มันหมอบเฝ้าดิฉัน หมอบเฝ้า หมอบเฝ้าดีจังเลย หมอบเฝ้าดีจังเลย ดูมันหมอบดูมันหมอบ มันหมอบมันเฝ้ามันหมอบมันเฝ้า มันหมอบมันเฝ้า แม่ได้กินปลาแล้วนะคะอร่อยมากแต่กล่องยับไปหน่อย เออมันพนักงานขนส่งมันเป็นอย่างนี้เราแก้ไม่ได้หรอกค่ะทุกคน แก้ไม่ได้หรอกเรื่องขนส่งอะเวลาเราต่อให้เราติดสติ๊กเกอร์ว่าห้ามโยนห้ามอะไรอย่างเงี้ยมันก็โยนอยู่ดีอะ มันเดี๋ยวนี้มันแข่งกันเวลาไงแข่งเรื่องเวลาแข่งเรื่องยอดเรื่องอะไรมันไม่ค่อยสนใจ มันไม่ค่อยสนใจ เอ่อความเสียหาย อืม อยากเจอค่ะหนูกลับไปงานวัดจะได้เจอไหม ถ้ามาวัดตะกาดเงาได้เจอสิ ถ้ามาถ้ามาปีนี้ถ้ามางานวัดได้เจอแน่เพราะว่า ไม่ค่อยโอเคใช่เวลามันทีติดแล้วนะติดสติ๊กเกอร์และห้ามโยนห้ามอะไรมันก็โยนห้ามเท่ากับก็โยนเหมือนเดิม ห้ามเท่ากับก็ยังโยนอยู่จบ ห้ามไม่ได้ช่วยอะไร นะคะอืม ห้ามเท่ากับไม่ได้ช่วยอะไร ขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจฟูฟ่อง ขอบคุณค่ะออกกำลังกายค่ะทุกคน อะไรอะลูก อะไร เห็นอะไร เห็นอะไร